เมื่อกี้ผมดูรายการ New Sound ของคุณเติมศักดิ์ คุณภิญโญเขาพูดถึง เขาเขียนกลอนขึ้นมาอันหนึ่ง
ครับ
คุณเติมศักดิ์มาใช่ไหม
เอามาครับ <laughs> ครับ
ผมก็มี เขาเขียนเขาบอกว่าเผาตึกทั้งตึกไล่คน เผาคนหนึ่งคนไล่ล่าเผาพิราบเพื่อเซ่นบูชาปรารถนาหนึ่งเดียวล้มรัฐ ข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณภิญโญหลงตัวเองมาก เผาตึกทั้งตึกไล่คน เขาหมายถึงไล่คุณภิญโญ เผาคนหนึ่งไล่ล่าเผาพิราบเพื่อเซ่นบูชาเอาคุณภิญโญมาเซ่น คือคุณภิญโญกำลังพูดกำลังพยายามจะชูตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นสื่อมวลชนที่เป็นสื่อมวลชนที่แท้จริง แต่มาดูคุณภิญโญหน่อย
ครับ
มาฉีกหน้ากากคุณภิญโญนิดหนึ่ง คุณภิญโญเป็นคนจันทบุรี
ค่ะ
จบรู้สึกจะจบบัญชีจุฬา
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็มาเริ่มงานสื่อมวลชนมาทำงานอยู่ที่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์ นะฮะแล้วตอนหลังไปทำนิตยสารโอเพ่น คุณภิญโญเนี่ยเวลาดูคนเนี่ย ต้องดูให้ลึกๆคุณภิญโญเนี่ย ทำนิตยสารโอเพ่นคนที่เขียนหนังสือ ลงในนิตยสารโอเพ่นเนี่ย ทีมที่เขียนรายชื่อที่เขียนไปดูได้เลย จะเกี่ยวโยงกับกระบวนการที่ต้องการล้มมาตรา 112 มาตั้งนานแล้วทั้งนั้นเลย และภิญโญกับปราบดาหยุ่นลูกชายสิทธิชัยหยุ่นนี่เป็นเพื่อนซีกันเลย
อืม
แนวความคิดเดียวกัน คุณภิญโญนี่สนิทกับ ไพบูลย์ดำรงชัยธรรม
อากูอะคะ
เพราะไพบูลย์ดำรงชัยธรรมจะเอาภิญโญเนี่ยไปทำทีวีแกรมมี่
อ๋อ
และภิญโญไพบูลย์ดำรงชัยธรรมคือใครอ่ะ คือนอมินีเจ้าของตัวจริงของหนังสือพิมพ์มติชน เก็ตหรือยัง นะแล้วคุณภิญโญมีคอลัมน์ประจำอยู่ที่มติชนสุดสัปดาห์ชื่อไทยไทย
ค่ะ
คุณภิญโญเคยเขียน และหนังสือภิญโญนี่มติชนจัดจำหน่ายหมดนะ เพราะฉะนั้นความผูกพัน
อืม
ความสัมพันธ์ความใกล้ชิดภิญโญพูดได้ว่าถึงไม่ได้อยู่ในค่ายมติชนเต็มตัวก็คือคนซึ่งพิงมติชนอยู่ เข้าใจหรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกับใครก็ตามที่มาอยู่ STV แต่ไม่ได้อยู่ STV แต่มาเข้าออกรายการ STV จัดทำพิมพ์หนังสือให้ STV จัดจำหน่ายฉันใดฉันนั้น คุณภิญโญเคยเขียน ข้อเขียนในมติชนสุดสัปดาห์ฉบับ 1633 เคยอ่านไหมในหัวข้อที่เรื่องว่าคำพยากรณ์ของกษัตริย์ถึงกษัตริย์
ถึงกษัตริย์
อืม
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ข้อเขียนคุณภิญโญวันนั้นได้สะท้อนเห็นแนวคิดบางประการที่คุณภิญโญมีต่อมาตรา 112 ซึ่งเป็นบทลงโทษผู้ที่กระทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสถาบันมหากษัตริย์อย่างที่ต้องหาคำอธิบายเพิ่มเติม แน่นอนที่สุดเมื่ออ่านแล้วเนี่ยข้อเขียนคุณภิญโญนี่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คุณภิญโญปฏิเสธไม่ได้ ข้อเขียนคุณฟ้องเอง
อืม
คุณภิญโญยกตัวอย่างกษัตริย์ประเทศต่างๆมาโน้มน้าวให้ผู้อ่านเข้าใจว่าถึงเวลาแล้วที่สถาบันกษัตริย์ต้องเปลี่ยนแปลง ส่วนหนึ่งคุณภิญโญเขียนอย่างนี้ แอนไม่เคยรู้ใช่ไหม
ค่ะไม่เคย
ฟังให้ดีๆแอน นี่ข้อเขียนภิญโญนะ
ค่ะ
สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีญี่ปุ่นเมื่อเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่ประสบภัยพิบัติหลังเหตุการณ์สึนามิ ทั้งสองพระองค์ได้น้อมพระวรกายลงไปรับฟังปัญหาของประชาชนของพระองค์อย่างใกล้ชิด จนระดับของพระเศียรต่ำกว่าประชาชนที่นั่งอยู่เสียด้วยซ้ำการวางตัวอย่างเสงี่ยมภายใต้รัฐธรรมนูญที่จำกัดบทบาทมิให้ต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองทำให้สถาบันกษัตริย์ญี่ปุ่นกลับมาสง่างามได้อีกครั้งหลังจากนำประเทศพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในสงครามโลกครั้งที่สอง คำถามที่ผมถามคุณภิญโญ ว่าพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีพระราชจริยวัตรที่ไม่ได้แตกต่างกว่ากษัตริย์ญี่ปุ่นแต่ประการใดมากกว่านั้นซะด้วยซ้ำเคยคุณภิญโญเคยเห็นไหมภาพที่พระเจ้าอยู่หัวทรงก้มลงจนกระทั่ง พระวรกายจนพระเศียรแทบจะติดกับหญิงชราที่ทูลเกล้าถวายดอกไม้ให้
ค่ะ
คุณภิญโญเคยเห็นบ้างไหม แล้ว ที่พระองค์ท่านเสด็จไปตามทุ่งหญ้าไปตามป่าตามเขาไปดูลำน้ำ ไปชี้ให้ข้าราชการรู้ว่าต้องสร้างเขื่อนตรงนี้เพื่อไม่น้ำท่วมเนี่ย
อืม
กษัตริย์ญี่ปุ่นไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ
อ่า
แต่กษัตริย์ไทยทำอย่างนี้
ครับ
ทำไมคุณภิญโญไม่พูดอย่างนี้ แล้วคุณภิญโญยังพูดยกตัวอย่างเรื่องสถาบันอังกฤษของสถาบันกษัตริย์อังกฤษ ไว้อย่างน่าสนใจเขาพูดไงไหม สถาบันกษัตริย์อังกฤษนั้นสื่อมวลชนกระทั่งประชาชนธรรมดาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกเรื่อง ถ้าเป็นไปได้สุจริต กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้สถาบันเสื่อมถอยลงแต่ประการใด แต่สิ่งที่คุณภิญโญกำลังต่อสู้เรื่องมาตรา 112 กับพรรคพวกคุณภิญโญ ก็คือคุณต่อสู้เพื่อไม่ให้คนอย่างยายดาตอร์ปิโดหรือนายสมยศหลุด หรือนายจักรภพเพ็ญแขแล้วคุณไปอ่านข้อความที่นายยายดาตอร์ปิโด วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต กล่าวคำหยาบ สมยศเองก็ให้การพยานสมยศซึ่งสมยศเอาขึ้นเป็นพยานในการ ต่อสู้คดีบอกว่าคนจัดหน้า มาให้การช่วยสมยศสมยศคนให้การคนจัดหน้าบอกว่าคุณสมยศเป็นคนสั่งให้ลงบทความนี้ ทำไมคุณภิญโญไม่แยกแยะ พูดความจริงไม่หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าถ้าสถาบันอังกฤษนั้นสื่อมวลชนสามารถประชาชนธรรมดาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกเรื่อง ถ้าเป็นไปโดยสุจริตและถ้าเป็นไปโดยไม่สุจริตและถ้าไม่มีมาตรา112คุณจะทำยังไง แล้วพวกคุณเก่งนะนี่พวกคุณก็สามารถที่หาไอ้บ้าที่ไหนก็ได้มายืนด่า สถาบันกษัตริย์ แล้วก็ไม่มีมาตรา112ก็โดนคดีหมิ่นประมาทธรรมดาไป แล้วใครจะฟ้องอ่ะ คุณจะให้พระเจ้าอยู่หัวลงมาฟ้องเหรอ คุณบ้าหรือเปล่าใช่ไหม คุณภิญโญต้องเข้าใจนะว่ากระบวนการล้มเจ้าเหล่ากรชั่วร้ายของพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ต้องการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์อย่างบริสุทธิ์ใจในทางสร้างสรรค์แต่มันจะอิงแอบแนบแน่นอยู่กับเกมการเมืองเพื่อหวังผลอำนาจการทำลายล้าง ทำให้สถาบันเป็นเพียงสัญลักษณ์พร้อมกับสถาปนาระบอบการปกครองขึ้นมาใหม่ ชัดเจน ใช่ไหมแล้วคุณภิญโญในฐานะซึ่งคุณบอกว่าคุณเป็นสื่อมวลชนเนี่ยคุณเป็นนกพิราบ แต่เผอิญคุณเป็นนกพิราบที่บินมาจากค่ายมติชน นกพิราบที่อิงแอบแนบชิด กับกระบวนการนิติราษฎร์ แล้วคุณมาบอกคุณเป็นนกพิราบคุณภิญโญทำยังไงกระบวนการล้มเจ้าแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับการเมืองที่นำสถาบันกษัตริย์มาใช้ในการปลุกระดมล้างสมองประชาชนอยู่ทุกวันนี้ ใช่ไหม ทีนี้ คนไทยเนี่ยจะเชื่อได้ยังไงว่าถ้าแก้มาตรา 112 ให้มีโทษที่ลดลงแล้วกระบวนการล้มเจ้าจะค่อยเลือนหายไป เพราะขนาดมีบทลงโทษที่หนักขนาดนี้ ยังไม่ยำเกรงกันเลย คุณมิโยต้องตอบคำถามอันนี้ ให้ได้ คุณอ่านนะย่อหน้าขึ้นต้นของบทความคำพยากรณ์กษัตริย์ถึงกษัตริย์เติม
ครับ
เขาเขียนว่าไง ขึ้นต้นนะ หนึ่งในประโยคที่ชอบอ้างกันบ่อยๆเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ก็คือคำพยากรณ์ของกษัตริย์ฟารุกแห่งอียิปต์ที่ว่า เมื่อสิ้นศตวรรษที่ 20 จะเหลือกษัตริย์หรือคิงโพดำคิงข้าวหลามตัดคิงดอกจิกและคิงแห่งอังกฤษ คุณภิญโญต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้
อืม
ว่าคุณภิญโญหมายความว่ายังไง
หมายถึงอะไร
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราดูประวัติคนดูการกระทำคน จะเห็นได้ชัดว่าคุณภิญโญคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของเขา เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ แล้วการจัดคนเนี่ย เราทำทีวีเราทำสื่อมวลชนเราก็รู้ ผมจำได้คุณภิญโญเคยเชิญคุณประพันธ์คูณมีไปออกรายการคุณ ไม่แน่ใจครั้งหรือสองครั้งแล้วคุณเลิกเชิญ คุณรู้ไหมทำไมเขาเลิกเชิญ
ค่ะ
ทำไมครับ
ประพันธ์มันสวนหมัดต่อหมัด ประพันธ์นี่มันประเภทประดาบก็เลือดเดือด
อืม
เอาหลักกฎหมายมามันก็สู้ได้เอาเหตุผลมามันก็ซัดคืนได้เลยไม่เชิญประพันธ์ เชิญคนซึ่งอ่อนแอไปและอีกฝ่ายเข้มแข็ง เพื่อเอาไปฆ่า นี่คือวิธีการของรายการตอบโจทย์ของภิญโญ
ครับ
สังเกตสิเติม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วคุณโยเขียนต่อว่าอำมหิตคิดการซ่อนเร้น แล้วเดี๋ยวก่อน เผาตึกทั้งตึกไล่คนเผาคนหนึ่งคนไล่ล่าเผาพิราบเพื่อเส้นบูชาปรารถนาหนึ่งเดียวล้มรัฐใครจะไปล้มรัฐ มีแต่พวกคุณเนี่ยจะล้มพระเจ้าอยู่หัว
ใช่
ใครที่จะมาล้มรัฐคุณแสดงว่าถ้าล้มรัฐแสดงว่าคุณนี่เป็นหนึ่งเดียวกับ
กับรัฐ
เพื่อไทยใช่ไหมล่ะคุณยอมรับใช่ไหมจากกลอนคุณใช่ป่ะ
อืม
อืม
ใช่หรือเปล่าคุณยอมรับใช่ไหมคุณเป็นพวกเพื่อไทยเพราะในกลอนคุณสารภาพมาแล้วนี่ อำมหิตคิดการซ่อนเร้นใช้พระนามเป็นเครื่องมือสังหารใครรักเจ้าใครรักจริงหรืออิงนามคือคำถามจากตอบโจทย์ประเทศไทย ใครเป็นคนใช้พระนามพระท่านในเป็นเครื่องมือสังหาร ใคร พวกคุณทั้งนั้น พวกคุณเนี่ยเอาเจ้ามาเล่นเพื่อล้มท่าน ผมถึงพูดไงว่าผมพูดเมื่อปี 48 แอน
ค่ะ
2548 8 ปีที่แล้วภิญโญคุณอยู่ที่ไหน ผมเห็นมาตั้งนานแล้วมีขบวนการล้มเจ้า ผมพูดไปตอนนั้นไม่มีใครเชื่อผม มาวันนี้จนกระทั่งมันโผล่มาใน TPBS เป็นครั้งแรกที่โผล่มาทางทีวี
อืม
หลังจากที่แอบมาเรื่อยๆขึ้นเวทีพูด
ค่ะ อ่า
ออกวิทยุพูดออกเขียนหนังสือพูดจนในที่สุดมาโผล่เป็นทีวีแล้วเห็นไหมขบวนการมันเพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆเห็นอย่างเติม ไม่ผิด เราจุดไฟเพื่อให้เกิดปัญญาเอาวิชาดับไฟแล้วป้ายสีเหยียบให้ดิ้นกดให้จมธรณีนี่ หรือนี่คือคำตอบประเทศไทย คุณจุดไฟเกิดปัญญาได้ไง เพราะผมถามเติมครั้งแรกผมถามบอกว่า ถ้าคุณไม่ยุ่งเรื่องม.112 เนี่ยหรือถ้าคุณจะแก้ม.112 ประเทศไทยจะดีขึ้นไหม คุณก็ตอบไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
อืม
มองในเชิงของวารสารศาสตร์ หนังสือพิมพ์ ประเด็นมาตรา 112 กับประเด็นปตท.พลังงานไทยที่ทำให้น้ำมันแพงเนี่ย อันไหนหนักหนาสาหัสกว่ากัน มันชัดเจน
ครับ
น้ำหนักมันต่างกันมากเลยประชาชนทั่วประเทศเดือดร้อนเพราะน้ำมันแพง อย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าคุณแน่จริงคุณเอาสิ คุณรสนาเขาท้าไงถ้าคุณตอบโจทย์อย่างที่คุณบอกว่าคุณเป็นพิราบ ถ้าคุณเป็นพิราบจริงตัวจริงนกพิราบจริงเนี่ยคุณต้องเอารสนาคุณต้องเอาปานเทพแล้วคุณต้องเอาหม่อมหลวงกร และคุณก็เอาปตท.มาสิ3 ต่อ 3รสนาเขาท้าเลย
ค่ะ
เขาบอกอันแรกนี่โซโล่ คนเดียว อันที่สองดูโอเขากับอีกฝ่ายหนึ่งอันที่สาม battle
Battle
ตั้งเป็นเวทีเลย
ครับ
คุณไม่ทำ แล้วคุณก็อ้างว่าคนทีมงานตอบโจทย์บอกทำแล้วเอาคนคนหนึ่งบอกนี่ไงเอาคนที่หมาไม่แดกมาออก นี่คือเจตนาเขาเข้าใจไหม
ครับ
แล้วผมก็ถามคำ แม้กระทั่งการจัดคิวเติมนี่อยู่วงการทีวีเติมรู้
ครับ
วันแรกคุณเอาวสิทธิ์เดชกุญชรออก หลังจากนั้นแล้วไม่มีละ
ใช่
ค่ะ
วสิทธิ์เดชกุญชรไม่ใช่คนที่จะมาออก ถ้าคนจะมาออกนี่ต้องปานเทพหรือคำนูณสิทธิสมานหรือประพันธ์คูณมี ถูกไม่ถูกไม่ใช่วสิทธิ์เดชกุญชร
ใช่
พี่วสิทธิ์เป็นคนแก่คนหนึ่งซึ่งมีหลักการแม่นแต่ท่านพูดไม่เป็นท่านพูดไม่เก่ง และออกมาวันเดียว หลังจากนั้นใครอะ สมศักดิ์
สศิวรักษ์
น้องสาวจี
สอกี่วัน
3 วัน
3 วัน 3 วันคุณมาอ้างบอกว่าคุณจะมาบอกว่าสอศิวรักษ์เป็นโรยลิส วันนี้เนี่ยอาจารย์สอไม่ใช่เป็นโรยลิสหรอก แกเป็นคนหลงตัวเอง แกอยากโด่งดังสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อยู่แกเอามาด่าคึกฤทธิ์ทุกวัน เพื่อเห็นว่าแกมีภูมิปัญญาเหนือคึกฤทธิ์วันนี้แกเป็นคนแก่ที่เพี้ยนไปแล้ว ใช่ไหมแล้วแกเนี่ยเที่ยวไปพูดก้ำคืองี้ อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าถึงสมศักดิ์ อะไรบ้างที่พระเจ้าอยู่หัวทำแล้วทำให้คุณไม่สบายใจ คุณตอบผมหน่อยสิ พวกคุณต้องตอบมาก่อน คุณก็ตอบไม่ได้ คุณตอบไม่ได้ เดี๋ยวมีอีก8 8 9 ข้อที่ไอ้หมอสมศักดิ์มันพูดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเชิงปัญญาเนี่ยคุณไม่ได้จุดไฟให้เกิดปัญญา คุณจุดไฟให้เกิดอวิชชามากกว่า ใช่ไหม ตายทั้งเป็นแล้วยังไล่ไม่ให้อยู่ คุณทำตัวคุณเองนะ น่าวสูแผ่นดินไทยไร้ผู้กล้า ระหว่างคุณกับผมนี่ใครกล้ากว่ากันวะ ระหว่างผมกับคุณเนี่ยสมัยที่ทักษิณขึ้นมากินบ้านกินเมืองคุณอยู่ที่ไหนคุณโย คุณอดนมหรือยังตอนนั้น คุณบอกคุณเคยอยู่กับผมคุณเรียนรู้จากผมคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรผมเลยแม้แต่นิดเดียว คุณยังกล้าสู้แอนน้องแอนเขาไม่ได้เลยคุณยังกล้าสู้เก๋กมลพลอยไม่ได้คุณยังกล้าสู้นุกกรองทองไม่ได้ คุณดีกว่าพวกเก๋พวกแอนอยู่ที่เดียวคือคุณรับจ้าง TPBS ทำรายการ3 เดือน10 ล้าน อันนี้คุณชนะพวกเรา เพราะคุณได้เงินเยอะเหลือเกิน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตายทั้งเป็นยังไล่ไม่อยู่หน้าสู่แผ่นดินไทยไร้ผู้กล้าคุณไม่ใช่กล้าถ้าไม่ลุกขึ้นสู้อวิชชา ตัวคุณน่ะเป็นมิจฉาทิฏฐินั่งเฉยๆฟังข่าวเขาเล่าว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาไร้ปีกหางพิราบน้อยถูกยิงทุกทิศทาง ตกตรงกลางความขัดแย้งประเทศไทยตายหากู
พี่ราบน้อย
พิราบน้อย <coughs>
นอกจากไปดีแอบแล้วยังเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คน
โอ้โหคือผมพูดตรงๆนะ คุณภิญโญคุณเป็นคนหนุ่มเนี่ยที่มีอนาคตเพียงแต่ว่าคุณอยากดังมากจนเกินไป แล้วจริงๆแล้ว background ของคุณเนี่ยคุณปิดไม่ได้ ว่าคุณมาสายไหน คุณต้องยอมรับคุณเนี่ยเป็นสายล้มเจ้า แต่คุณอยู่ในขบวนด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่คุณเป็นสายนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณเป็นสายนั้นเนี่ยคุณจะมาบอกว่าคุณเป็นสื่อมวลชนที่จะเอาปัญญาให้คนได้ยังไง ใช่ไหมถ้าคุณจะเอาสมศักดิ์ออก คุณก็เอาประพันธ์คุณมีออกด้วยนะไหม สมศักดิ์ประพันธ์เนี่ยเจอกันดี คนตัดสินกันเลยแต่คุณก็ไม่เอา เพราะคุณรู้ว่าสมศักดิ์จะพูดสู้ประพันธ์ไม่ได้ เพราะประพันธ์เก่งเรื่องกฎหมายกว่า คุณก็เลยไปเอาสศิวลักษณ์ ซึ่งมีทิศทางที่อยากให้เจ้าปฏิรูป มันก็เลยเข้าขากับสมศักดิ์ไปเลยแล้วคุณให้ออก3 วัน ดูเจตนาคุณเนี่ยคุณเป็นพิราบอะไรกัน คุณไม่ใช่พิราบคุณเป็นอีแร้ง
อีแรงปีกแดงด้วยค่ะ
อีแร้งปีกแดง พอเจอได้คนเขากลัวอีแร้งเขาเอาปืนยิงอีแร้งตก แล้วคุณก็บอกคุณเป็นพิราบน้อยที่ถูกรุมยิง